Tani
ขอ
Sayang.
ดีเจบังดุยปา Remix.
สวัสดีครับ นี้อยู่กับผมช่องท้ายขุณโจร <coughs> ผมไปซื้อรถมา ในราคาสี่หมื่นทุกคนว่าคุ้มไหม เดี๋ยวเดี๋ยวผมหันกล้องให้ดู นี่ครับทุกคน ผมไปซื้อมาต่อรุ่นพี่ <coughs> มีเล่มนะ พี่เขาขายให้สี่หมื่น คนรู้จักกัน ทุกคนว่าคุ้มไหมแต่ผมชอบชอบตรงท่อนี่แหละ อืม ทุกคนว่าไง นี่ ให้ดูไม้ติดด้วยนะเออโคตรดี นี่ไม้ติด แต่ยังไม่ได้ลองวิ่งเลยนะ อืม แต่พี่เขาบอกเสื้อเสื้อไม่ปอกนะเสื้อหนึ่งแปด เสื้อหนึ่งแปดเสื้อทองนะ อืมพี่เขาร้อนเงิน เขาขายให้สี่หมื่น นี่ คาบู คาบูเป็นปาก เอ่อสามสิบสามสิบหรือยี่สิบเก้านี่แหละพี่เขาบอกของเดิมเขายังไม่ได้ปาดเลยนี่ เพิ่งได้มาเลยนะยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้อะไรเลยแค่เช็ด ชุดสีแท้นะแต่ถ้าเอาไปทำสีเอา อืม นี่ดูท่อนี่ พี่เขาบอกว่าคอปั๊มท้ายปั๊ม แต่ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน ว่าคอปั๊มท้ายปั๊มคืออะไร นี่ แต่อันนี้มันเริ่มจางแล้วอะ รถคันนี้มันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากหรอก ดูดูดูอะปั๊มหน้า อันนี้ปั๊มร้อยปั๊มหน้าร้อยสิบ ไม่รู้ว่าแท้ป่ะนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อืม ประกับ อันนี้ไม่รู้ประกับอะไรเหมือนกัน แต่ก็ นุ่มดีนะ สวิตช์เขาบอกสวิตช์ใช้ได้อยู่ เอาไปผมลองเปิดดู ไหนอะสวิตช์มาไหนอะแต่มาไหน ได้ยินนะ <laughs> เหมือนไฟมันอ่อนเลยแบตน่าจะหมด นี่ ให้ดูข้างหน้าให้ดูข้างหน้า จานหน้าเป็นจานทานตะวันนะ ใช่หรือเปล่าผมไม่ไม่แน่ใจเหมือนกัน อันนี้น่าจะเป็นของโซนิก ไม่ได้ใส่บังโคลนหลังของโซนิก ชุดหน้าชุดหน้าเดิมนะ ชุดใหญ่ มันใช่ของเดิมไหม น่าจะของเดิมแหละอืมอันนี้ปั๊มสี่พอร์ต น่าจะของของปลอม แต่ก็ใช้ได้ ใช้ได้ หม้อน้ำก็เป็นหม้อน้ำปีเนียมนะ รถของพี่ มี อันนี้ของ ดี เค ที เจโยง แต่ก่อนเขาบอกว่าคันนี้เคยเป็นรถประกวดนะ แต่เขาบอกว่าทุกวันนี้มันกังหมดแล้วสู้เขาไม่ได้แล้ว แต่เขาบอก แต่ก็ยังแรงอยู่ แล้วก็อันนี้เขาเรียก อะไรอะ ตัวดึงเบรกใช่ป่ะ ของอะไรเนี่ยของแบมโบ้ น่าจะของเทียมแหละผมจำได้ตัวนี้มันน่าจะแพงอยู่ อันนี้เขาเรียกด้วงใช่ป่ะน่าจะด้วงแหละ อืม จานทานตะวัน น่าจะทานตะวันแหละเอ้ยไม่ใช่ จานของ แบมโบ้ สี่รู หลายรูยังสี่รูเหมือนเดิมอ๋อมี spacer ด้วย อืมเห็นป่ะนี่มี spacer ด้วย อันนี้ arm arm เขาบอก arm เดิมของมัน ผมก็ไม่รู้ว่ามันใช่ป่ะนะ นี่ arm ไข่ มีที่เหยียบข้างหลัง ให้ผู้หญิงซ้อน มาให้ดูทรงข้างหลัง อืมมาดูฝั่งนี้ อ้าวน็อตสเตอร์หาย อันนี้สเตอร์เป็นสเตอร์เดิมนะ ไม่ได้เอาไปกัดสเตอร์เดิมๆเลย อืมพี่เขาบอกว่าสเตอร์เดิมมันทน อืมผมนั่งคุยกับพี่เขาอยู่นะก่อนเอามา แล้วก็มีมีอะไรอ๋อทำไมฝั่งนี้มันไม่เหมือนกัน ไม่ได้ดูเลยแต่เสียงลั่นนะ เออมีเสียงด้วย แล้วก็มี อันนี้น่าจะเป็นชุดไฟชุดเออเขาเรียกกล่องใหญ่ น่าจะใช่กล่องใหญ่ กล่องอยู่ข้างในเดี๋ยวผมรอเก็บอะไรเยอะๆก่อนแล้วค่อยมา ใส่ทีเดียว เดี๋ยวยังไงก็จะถ่ายให้ดู นี่ อันนี้ก็ที่ระบายเดิมๆมันเลยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ทุกอย่าง แต่ก่อนเขาบอกว่าหลายปีที่แล้วเขาบอกว่าคันนี้เคยเป็นรถประกวด แต่ผมว่าตอนที่เขาทำใหม่ๆก็น่าจะสวยแหละ บ้านเขามัน ดินมันเยอะด้วย นี่ ให้ดูทรง อืม นั่นหมาผมนะ ทุกคนอย่าตกใจ นี่ เดี๋ยว ให้ฟังเสียงนะ ลองฟังเสียงดู อ่ะเดี๋ยวผมลองสตาร์ทนี่นะครับ สตาร์ทแล้ว เสียงก็ก็ยังปกติดีนะ ลองเบิ้ลดู อืมไม่ติดทุกจุดนะเอ่อ ไอความเร็วนี้ก็ขึ้นนะ อันนี้น่าจะวัดรอบ อันนี้อุณหภูมิ ติดติดหมดทุกอย่างเลยนะ เพื่อนๆว่าคุ้มมา อืม ช่วยบอกกันหน่อย เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป เดี๋ยวอาจจะลองวิ่งให้ดูก็ได้ อยากเห็นกันไหมล่ะ อยากเห็นแล้วลองวิ่งดู แต่ว่าจะเก็บอะไรมันก่อน เดี๋ยวเจอกัน รอบหน้า อี พี หน้าเจอกันใหม่ ขอบคุณครับ